ปลุกพลังเดอะค็อปในตัวคุณ สนับสนุนชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลด้วยความรักในลิเวอร์พูลเพียงซื้อสินค้าผ่านลิงก์ Shopee แล้วเราจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไป สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทย เราเริ่มต้นกันที่ฟีฟ่าส่งสัญญาณวิธีที่ทีมชาติไทยไปบอลโลกครั้งแรก นี่เป็นการส่งสัญญาณสำหรับทีมที่ต้องการที่จะไปลุยฟุตบอลโลกเป็นครั้งแรก โดยเฉพาะทีมชาติไทยของเรานะครับ ซึ่งจำเป็นจะต้องใช้โมเดล ฟีฟ่า Forward เหมือนกับที่ทางทีมชาติญี่ปุ่นใช้ในการยกระดับทีมจากทวีปเอเชียสู่ระดับโลกได้สำเร็จ ฟีฟ่าได้ออกมายกย่องญี่ปุ่นใช้เงิน ฟีฟ่า Forward พัฒนาเยาวชนสู่เวทีฟุตบอลโลก เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของฟีฟ่าออกโรงชื่นชมสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่น หรือ เจ เอฟ เอ ที่ใช้เงินสนับสนุนโครงการ ฟีฟ่า Forward ได้อย่างมีประสิทธิภาพในการพัฒนาเยาวชนตลอด สิบ ปีที่ผ่านมา จนเห็นผลลัพธ์อย่างชัดเจนนะครับ โดยสามารถพาทีมชาติญี่ปุ่นผ่านเข้าสู่ฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก เป็นชาติแรกของโลกไม่นับเจ้าภาพนะครับ โดยเงินสนับสนุนของ ฟีฟ่า Forward สร้างรากฐานอันแข็งแกร่ง ญี่ปุ่นได้รับการสนับสนุนจากฟีฟ่าตั้งแต่ปี สองพันสิบหก และได้นำเงินไปลงทุนพัฒนาระบบลีกเยาวชนภายในประเทศ ได้แก่ Prince Takamado Trophy เจ เอฟ เอ ยู สิบแปด ปี พรีเมียร์ลีก การแข่งขันระดับ ยู สิบห้า ปี ทั้งสองรายการเป็นแหล่งผลิตนักเตะดาวรุ่งที่สร้างผลลัพธ์เป็นรูปธรรม โดยทีมชาติญี่ปุ่นนะครับชุดลุยฟุตบอลโลกปี สองพันสิบหก มีนักเตะจากระบบนี้มากกว่า สิบ คนเลยนะฮะ ตัวอย่างเช่นนักเตะที่เติบโตมาจากระบบนี้คือทาเคฟุสะคุโบะ ผมจำ ยู สิบแปด ปีพรีเมียร์ลีกได้ดีมากๆ มันเป็นลีกแรกๆที่ผมเล่นหลังจากกลับมาจากสเปน การแข่งขันกับนักเตะในวัยเดียวกันระดับสูงช่วยยกระดับผม และมีหลายคนที่พัฒนาขึ้นจนกลายเป็นนักเตะทีมชาติ คนต่อมาก็คือโคตะทากาอิในวัย ยี่สิบ ปี ผมเคยอยู่ในทีมที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกโซนตะวันออกปี สองพันยี่สิบสอง แม้จะแพ้ในรอบชิง แต่ทั้งฤดูกาลก็เต็มไปด้วยประสบการณ์คุณภาพที่ผลักดันให้ผมขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของคาวาซากิฟรอนตาเร่ได้สำเร็จ ฟีฟ่าชี้นะครับ ญี่ปุ่นนั้นคือต้นแบบการพัฒนาเยาวชน ฟีฟ่าระบุว่าการลงทุนของญี่ปุ่นถือเป็นต้นแบบของการใช้เงินพัฒนาเยาวชนอย่างถูกต้องที่หลายชาติควรศึกษาและเดินตาม โดยเฉพาะทีมชาติไทยของเรานะฮะ โอ้ย มันสีเดินตามได้จังไดล่ะ โอ้ย ในยุคอันสมาคม นายกคนก่อนนั่นโกงเงิน ฟีฟ่าเอาเงินให้ก็ไปเฮ็ดอย่างอื่น โอ้ย มันสิไปจังไดล่ะพี่น้อง มันอยู่ใน แบบว่าคือญี่ปุ่นเขาไม่โกงอ่ะเขาแบบเออพูดง่ายๆว่าเขาแบบเขารักชาตินะไทยเฮาจักเอียง สิได้ไปบอลโลกย่ามไหนล่ะก็มีแต่แนวนี่แหละมีแต่ไอ้โอ้ยบ่อยากเว้าซื่อเดี๋ยวก็สิมาฟ้องกันอีกพี่น้องเอ้ยพี่น้องก็สิฮู้อีดอก ส่วนยุคนี้เนี่ยมาดามแป้งเนี่ยดีที่สุดแล้วผมว่านะครับก็ต้องมาลุ้นกันนะครับส่วนฟีฟ่านะเขาให้เงินสนับสนุนตลอดนั่นแหละฮะท่านผู้ชมครับแต่นายกเนี่ยเอาไปเฮ็ดหยังอ่ะกูอยากฮู้กันนะพี่น้องเอ๋ยถ้าเป็นอย่างนี้นะครับเราลอกเลียนแบบโมเดลญี่ปุ่นได้เลยนะครับเขาพัฒนา อ่าระดับ ล่างๆก่อนนะครับเด็กๆนะครับเขาพัฒนาแล้วค่อยๆ ป้อนนักเตะอายุน้อยสู่ทีมชาติของเขานะครับจนแข็งแกร่งนะครับแล้วก็ส่งไปเล่นทางต่างแดนนะครับ โมเดลญี่ปุ่นนี้เราน่าจะ เดินตามนะครับน่ามีโอกาสนะครับ เอเชียทึ่งกลุ่มไทยสี่ทีมจารึกประวัติศาสตร์โลกหนึ่งทีมคว้าแชมป์โลกมาแล้ว ปาติโถ คือคักแท้การแข่งขันฟุตบอลเยาวชนยูสิบเจ็ดปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า เตรียมระเบิดศึกที่ซาอุดิอาระเบีย โดยทัวร์นาเมนต์แมตช์นี้นะครับจะคัดเลือกแปดทีมที่ดีที่สุดจากเอเชียเพื่อคว้าสิทธิ์ไปแข่งขันฟุตบอลโลกยูสิบเจ็ดปี สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศกาตาร์ทีมชาติไทยยูสิบเจ็ดปีภายใต้การคุมทีมของ เจเด็ดมีลาบถูกจับสลากอยู่ในกลุ่ม เอ ร่วมสายกับซาอุดิอาระเบียเจ้าภาพอุซเบกิสถานและจีนซึ่งแต่ละทีมล้วนแล้วแต่มีประวัติศาสตร์ฟุตบอลเยาวชนที่ยิ่งใหญ่ทั้งสี่กลุ่มกลุ่ม เอ ล้วนคว้าตัวไปเล่นฟุตบอลโลกมาแล้วทั้งนั้นโดยซาอุดิอาระเบียหนึ่งเดียวของกลุ่มนี้คว้าแชมป์โลกยูสิบเจ็ดปีมาแล้วด้วย สถิติและเกียรติประวัติของสี่ทีมในกลุ่ม เอ มีดังนี้ ซาอุดิอาระเบียนะครับลงเล่นรอบสุดท้ายก่อนหน้านี้ถึงสิบเอ็ดครั้ง แชมป์เอเชียสองสมัยปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า กับปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ผลงานล่าสุดรอบการรองชนะเลิศปี สองพันยี่สิบสาม ผ่านเข้ารอบอัตโนมัติในฐานะเจ้าภาพ เคยเข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลโลกสามสมัยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เคยคว้าแชมป์โลก ยูสิบเอ็ด ปี ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ไม่ได้ไปแข่งขันฟุตบอลโลก ยูสิบเอ็ด ปีมานานกว่า สามสิบหก ปีแล้ว ส่วนผลงานของอุซเบกิสถานลงเล่นรอบสุดท้ายก่อนหน้านี้ สิบ ครั้ง แชมป์เอเชีย สองพันสิบสอง ผลงานล่าสุดรอบรองชนะเลิศปี สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกชนะปาเลสไตน์ สามศูนย์ ชนะไต้หวัน หนึ่งศูนย์ ชนะอิรัก หนึ่งศูนย์ เข้ารอบสุดท้ายบอลโลก สาม สมัย ปี สองพันสิบเอ็ด ปี สองพันสิบสาม ปี สองพันยี่สิบสาม เป็นทีมที่เล่นฟุตบอลโลก ยูสิบเอ็ด ปีอย่างต่อเนื่อง สาม ผลงานของทีมชาติไทย ลงเล่นรอบสุดท้ายก่อนหน้านี้ถึง สิบสอง ครั้ง แชมป์เอเชียในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ผลงานล่าสุดรอบก่อนรองชนะเลิศปี สองพันสาม รอบคัดเลือกชนะเติร์กเมนิสถาน สองศูนย์ ชนะบรูไน สิบเก้าศูนย์ ชนะอินเดีย สามสอง เข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลโลก สอง สมัย ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด และปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไม่ได้แข่งขันฟุตบอลโลก ยู สิบเจ็ด ปี มานานกว่า ยี่สิบหก ปี สี่ ผลงานของจีน ลงเล่นรอบสุดท้ายก่อนหน้านี้ไป สิบ ครั้ง แชมป์เอเชียในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ผลงานล่าสุดรอบรองชนะเลิศปี สองพันสิบสาม รอบคัดเลือกชนะบาห์เรน สองศูนย์ ชนะภูฏาน หกศูนย์ ชนะมาลดีฟ เก้าศูนย์ เสมอเกาหลีใต้ สองสอง เข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลโลก หก สมัย ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ปี สองพันสาม และปี สองพันห้า ไม่ได้แข่งขันฟุตบอลโลก ยู สิบเจ็ด ปี มานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะฮะ นี่คือผลงานทั้ง สี่ ทีมนะครับ ที่อยู่ในกลุ่มไทยนะฮะ ต้องบอกว่า สี่ ทีมจารึกประวัติศาสตร์โลกกันเลยทีเดียว โดยซาอุดิอาระเบียเคยคว้าแชมป์โลกอยู่ สิบเจ็ด ปีมาแล้วด้วยนะจ๊ะ งานนี้มันแน่นอนนะฮะ ด่วน เอ เอฟ ซี ขึ้นหน้าหนึ่งนะครับ ถึงกองหน้าแมนยูของทีมชาติไทย เอ เอฟ ซี ยกซิวาแม็กซานนะครับ ดาวรุ่งแมนยู เป็นแข้งที่น่าจับตามองในศึก ยู สิบเจ็ด ปีเอเชีย สหพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า เอ เอฟ ซี นะครับ เปิดเผยรายชื่อนักเตะดาวรุ่งที่น่าจับตามองในกลุ่ม เอ ของศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี โดยมีชื่อของซิวาแม็กซานดาวรุ่งลูกครึ่งไทยเวลนะครับ จากอะคาเดมี่ของแมนยู ติดโผเป็นหนึ่งในสี่นักเตะที่โดดเด่นที่สุดในกลุ่ม แม็กซานลูกชายของโรเบิร์ตเอนชอร์อดีตกองหน้าทีมชาติเวลส์เติบโตในระบบเยาวชนของแมนยูและกำลังจะลงสนามรับใช้ทีมชาติไทยชุด ยู สิบเอ็ด ปีเป็นครั้งแรก ในการแข่งขันนี้เขาได้รับการยกย่องจาก เอ เอฟ ซี ว่าเป็นผู้เล่นที่มีศักยภาพ และจะมีบทบาทสำคัญต่อทีมชาติไทยในการแข่งขันที่กำลังจะเปิดฉากขึ้นที่ซาอุดิอาระเบีย นอกจากเซวาแม็กซานนะครับก็มีนักเตะอีกสามรายที่ถูกเลือกให้เป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองในกลุ่ม เอ ได้แก่ หนึ่ง อาเวลิส ฮารูฟี จากซาอุดิอาระเบีย กองหน้าทีมเยาวชนของอัลอิติฮัดเจดัส สอง เนมาตูโลส รุสตาฟจานอฟ จากอุซเบกิสถาน กองหน้าตัวหลักของทีมชาติอุซเบกิสถานที่พาทีมไม่เสียประตูเลยตลอดรอบคัดเลือก สาม เวเซียงซิน จากจีนกองหน้าฟอร์มร้อนแรงที่ยิงประตูได้ทุกนัดในรอบคัดเลือกรวมสี่ลูก ช่วยให้จีนผ่านเข้าสู่รอบสุดท้าย สุดยอดไปเลยครับซิวาแม็กซาสเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองนะครับในสี่นักเตะนั่นเองนะครับ สร้างผลงานให้กระหึ่มนะไอ้น้อง จีนกลางยุทธศาสตร์วิธีแก้ไม่ให้ทีมชาติไทยแซง ไหวเฮ็ดจังได หลังจากกลายเป็นข่าวใหญ่สั่นสะเทือนฟุตบอลจีนนะฮะอันดับโลกของจีนนั้นร่วงอย่างหนักเป็นครั้งแรกในรอบสิบปีและกำลังจะถูกทีมชาติไทยแซงในไม่ช้าจากผลงานที่สวนทางการจีนทำงานอย่างย่ำแย่ในการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสามส่วนทีมชาติไทยก็เดินหน้าเก็บชัยชนะอย่างต่อเนื่องฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคมรวมถึงเอเชียคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกซึ่งจีนมองว่าทีมชาติไทยจะยังคงเก็บชัยชนะได้อีกในฟีฟ่าเดย์เดือนมิถุนายนและแต้มอันดับโลกจะถูกเพิ่มขึ้นและมีสิทธิ์ที่จะแซงจีนได้ในไม่ช้า ล่าสุดนะครับสื่อจีนกลางยุทธศาสตร์ของทีมชาติจีนวิธีที่จะไม่ให้ทีมชาติไทยทำอันดับโลกแซงได้ควรมุ่งเน้นการเก็บแต้มจากทีมใหญ่ โดยโค้ชอีวานโควิดนำทีมจีนลงเล่นศึก สิบแปด ทีมสุดท้ายด้วยแท็กติกที่ชัดเจนโดยเน้นเก็บแต้มจากทีมที่อยู่ในระดับเดียวกันมากกว่าการพยายามต่อกรกับทีมยักษ์ใหญ่อย่างไรก็ตามหากต้องขยับอันดับโลกให้สูงขึ้นนั้นการพยายามแบ่งแต้มจากทีมใหญ่ก็เป็นสิ่งสำคัญเมื่อเปรียบเทียบกับบาเรนและอินโดนีเซียทั้งสองทีมสามารถเก็บได้ทีมละ ห้า คะแนนจาก สาม ทีมยักษ์ใหญ่ซึ่งไม่เพียงช่วยเพิ่มโอกาสในการผ่านเข้ารอบแต่ยังช่วยยกระดับขวัญและกำลังใจของทีมอีกด้วย ทีมชาติจีนในยุคของมาเชโลลิปปี้เคยให้ความสำคัญกับอันดับโลกและพยายามคว้าแต้มจากทุกเกมเพื่อให้การแบ่งโถจับสลากในทัวร์นาเมนต์แมตช์ต่างๆเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นแต่ปัจจุบันการพ่ายแพ้ต่อทีมระดับท็อปอย่างต่อเนื่องทำให้สถานการณ์ของพวกเขาเข้าตาจนการพลาดโอกาสคว้าแต้มในเกมที่มีความเป็นไปได้เช่นการเล่นในบ้านกับซาอุดิอาระเบียอาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้จีนต้องเจอกับเส้นทางที่ยากลำบากขึ้นในอนาคต มองไปข้างหน้าจีนต้องเน้นอันดับโลกเพื่ออนาคตหากจีนต้องการปรับปรุงสถานการณ์ในฟุตบอลเอเชียคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด และฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ รอบคัดเลือกการให้ความสำคัญกับอันดับโลกเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้พวกเขาต้องพยายามคว้าแต้มจากทุกเกมไม่ว่าจะเป็นการพบกันกับทีมใหญ่หรือทีมเล็กเพื่อให้แน่ใจว่าการแบ่งโถจับสลากในอนาคตเป็นประโยชน์ต่อทีมมากที่สุดและที่สำคัญการปิดโอกาสของทีมชาติไทยที่จะทำอันดับโลกแซงซึ่งนั่นกลายเป็นผลเสียอย่างหนักต่อการจัดแรงกิ้งของทวีปเอเชียจากการวางแผนอย่างรอบคอบในการแข่งขันนัดต่อไปรวมถึงการพัฒนาเทคนิคให้ยืดหยุ่นมากขึ้นจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยทีมชาติจีนสามารถกลับมาแข่งขันในระดับท็อปของเอเชียได้อีกครั้งนะฮะ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่สองเมษายน